สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันยี่สิบสาม นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังปาร์ตี้หมูกระทะกันอยู่แล้วเราก็มีการจับฉลากด้วย
พี่ก็ให้
นี่คือของขวัญเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าใครจะจับได้ของใคร
แล้วเหรอ
ใครจะจับคนแรก
หนู หนู
อะไรอ่ะ อ๋อโอเคใครอยากจับคนแรก
หนู
จับคนแรกเดี๋ยวคนอื่นเขาก็จับกันหมดอ่ะ
แม่ได้เอาเบอร์ค่ะถามว่าใครจับบ้างสิบห้าคน
ไม่หนูบอกไปแล้ว
อ่าน้องหนาวจับคนแรก
จับแล้วของใคร
ตื้อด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 ื้อ
ของใคร
ตื้อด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 ื้อ
ใคร
เอาไปวางค่ะ
เหมือนได้ของตัวเองอ่ะ
ไหน
ต้องจำใหม่
ต้นหนาวจับใหม่ต้นหนาวจับได้ของตัวเองพับใหม่พี่แป้งพับใหม่เราไม่ได้จับตลอดนะเราจับแล้วเดี๋ยวเราก็เว้นให้เวลาแกะแล้วแป้งยังไม่ถึงเวลาอ่าน้องหนาวจับ
ใบดำใบแดง
ใส่แล้ว
ใส่แล้วค่ะ อ่ะเต็มด้วยอีกหนึ่ง
อ่างั้นเดี๋ยวเราเติมใหม่เราแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราจะให้พี่ต้านจับคนแรกนะคะเพราะว่าพี่ต้านต้องเป็นเฝ้าคุณยายแต๋วค่ะ
อันนี้คือตอบเลยใช่ปะ
ตื้อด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 ื้อ
อุ้ยตายแล้วของใครอ่ะ วายตื่นเต้นจัง
ไหนดูสิคะ
วายตื่นเต้นจังใครอ่ะต้นหนาว
อันนี้เรา ต้นหนาวต้นหนาวค่ะมามอบรางวัลให้พี่ต้านค่ะมี
อุ้ยอะไรอ่ะต้องแกะเลย
เราจะไม่เสียงดังกันนะคะเพราะว่าคุณยายแต๋วหลับแล้วนี่ค่ะแกะค่ะเอารางวัลเก็บไปที่ระลึกค่ะ
แม่อะไรอ่ะ
เอามาเก็บเอาไปทำไม
อ้าว
อ๋ออ๋อโอเคโอเคอ่าต่อไปของน้องหนาวจับได้ของใครน้องหนาวจับได้ของแม่ตวงโอเคอ่านับตัง
จับ นะต้องไปเปิด
เอ้ยปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ตามลำดับเหรอ
ลำดับไหนอ่าพี่พี่หนาวมาแกะ
ของนะตัว
ของนาตวงอ่าน้องหนาวถ่ายรูปนาตวงก่อนนาตวงซื้ออะไรอ่ะนาตวงจำไม่ได้
ขอจับ
น้องหนาวถ่ายตรงนี้นะตัว
อ่าอันนี้คือของของนาตวงค่ะพี่ปามาถ่ายนาตวงมอบให้น้องหนาวค่ะ
แกะได้หรือยังอ่ะแกะได้หรือยัง
กบเหรออ่ะแกะค่ะ
แกะได้
กบอบอบระวังนะ
ลงไม่จับ
ระวังมันกระเด็น
ไม่จับอ่ะ
เดี๋ยวจะถ่ายน้องหนาวก่อนดิ
เดี๋ยวใช้ไปโรงเรียนเลย
อะไร
น้องหนาวมันกบกระโดด
ไม่กระโดด
ก็จะถ่ายน้องหนาวอยู
ขอ่ดูหน่อย
พูดอยู่นั่นน่ะ
ใช้ไปโรงเรียนเลยเหรอ
แกะสิคะสีอะไรคะ
สีเหลือง
แล้วพี่ต้านไปแล้วพี่ต้านไปแกะถึงไหนแล้วอะคะ
รู้ได้ยังไงอะว่าหนูชอบสีเหลืองอะ แอปเปิ้ลรู้ได้ไงว่าหนูชอบสีเหลือง
อ่าต่อไปตานะตวงจับ ดึงดึงดึงอยากได้ของพี่สน
ไม่สีเหลือง
แกะให้หน่อยไม่นะต้องแกะถ่ายนะตวงนับตังยังมีหมูยัง ไตเติ้ลมันต้องจับได้ของไตเติ้ลไตเติ้ล
ของพี่เติ้ลน่ะ ฉลากเดินของพี่เติ้ล
นี่อันนี้ครับ
ถ่ายค่ะ
อันนี้ครับ
เอาฉลากเดินมา
เราดูนะต้องแกะก่อน ใช่
นับตัวแกะเลยมัน
นี่อันนี้อันนี้
ถ่ายถ่ายดีปะเนี่ย
นี่ตีมกอไก่ปะเนี่ย
ใช่
ตรงได้อะไรอ่ะ
ไหนพี่ตาลแกะยัง พี่ตาลแกะยังมันต้องถ่ายตอนแกะด้วย
ได้ของใครมาจับอ่ะ
นะตรงแกะไม่ออกพอนะตรงมีเด็กวางไว้ให้นะวางไว้ก่อนให้แม่เตยก่อน หนูจับเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
อันนี้ใครอ่ะ
เดี๋ยวต่อไปให้พี่เติ้ลจับให้พี่เติ้ลจับน้องหนาวพี่ฝนมองกล้องอยู่ไปอะ
ไม่ได้มอง
พี่ฝนพี่ฝนมีคนถ่ายให้ไหมอะนอกจากพี่ฝนอะไม่มีคนอื่นกินกันหมดแล้ว เราต้องเล่นกันเอง เพราะพี่ฝนถ่ายแบบ
อะไรอ่ะ
โกแก นี่ค่ะ นี่ค่ะ อ่ะต่อไป วางก่อนนะคะ ต่อไปพี่เติ้ล
ให้เราจับก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่เรียงตามลำดับค่ะ ต่อไปพี่เติ้ลค่ะ
ใครเดียว
ไหนหมูหนูอ่ะหนูยังไม่ได้กินเลยแม่
ยาวเลย ขอดูด้วยค่ะ
พี่เป้
ได้ของพี่เป้
พี่เป้ค่ะ พี่เป้มามอบรางวัลค่ะ
รายต่อไปนะคะ
อิวไม่ละอิวอ่ะอิวไม่มีใคร อิวต้องอยู่กับใครอ่ะ
ทำไมอ่ะ เหมาะกับพี่เติ้ล
พี่เติ้ลแกะค่ะ
คืออะไรอ่ะ
พี่แป้งดูพี่ดูอิวดิ
กระเป๋าที่สอง
บาย
โหลายกัปตันอเมริกา
เฮ้ย
ทำไมเหมาะกับพี่เติ้ลออกเลยกับอเมริกาเลยนะ
ใช่
แล้วไม่ต้องหัวเราะพี่เป้ได้ของนาตูน
ก็พี่เป้ชอบไงพี่เป้ชอบของนาตุน
ของหนูก็เหมาะกับพี่เป้
เปิดค่ะ
สลากหล่นสลาก
ของนาตูน
ช่วยดูอย่าพึ่งดินะตรงดูไม่ทันทำไมต้องวุ่นวายกันด้วยอ่ะ อุ้ยเหมาะกับพี่เป้เลยค่ะ กระเทียมค่ะ อันนี้ของใคร อันนี้ของใคร
ไม่รู้แต่มันหล่น
อ่าแล้วใครปล่อยแก้วหล่นนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้คือคลิปยาวคลิปยาวไม่มีคัดไม่มีตัดไม่มีอะไรเลย
ไม่มีแล้วพี่ฝนก็ถ่ายแบบซูมหน้าคนอื่นมัวไปหมดเลย
พี่แป้งของใครอ่ะ พี่แป้งของใคร
หนาวหนาว
พี่เป้
พี่เป้พี่เป้แสดงว่าพี่แสดงว่าพี่เติ้ลเออ
เอาพ่อแกะให้ พี่เป้ได้แหละกระเทียม
พี่หญิงพี่ต้อง ได้ของพี่ต้อง
ไปหยิบมาค่ะพี่ต้อง อ่ะดาตุนดูของที่จับได้ของพี่หญิงค่ะ แก้วค่ะยี่สิบห้าบาท อันนี้เขาเขียนราคาไว้ให้ด้วยเหรอ เก้าอี้ค่ะ เท่าไหร่คะ
สามสิบ
สามสิบมีข้างบนนี้บอกค่ะ
นี่เป็นห้าสิบห้า
อันนี้ด้วยอันนี้ค่ะ
ห้าสิบห้ากับยี่สิบห้า
กระติกกรรไกรกระติกเก้าอี้แก้ว โอเคค่ะ ครบค่ะหนึ่งร้อยบาท คุ้มมาก
อ่ะพี่ต้องจับ
อ่าต่อไปตามพี่ต้อง
อันนี้คือใบเดียวเลยทำไมใบใหญ่
นับตังนับตัง
อ่ะแม่ตุนถือก่อนแม่ตุนถือก่อนเดี๋ยวหยิบของนับตังก่อนมากดหยุด
ใหญ่มากเลยอ่ะ
บอกกับพี่ต้องเหมือนกัน
นี่พี่ต้องจับได้ของนับตังนะทุกคนนะพี่ต้องแกะเลย
อุ้ยพี่ต้องต้องได้ใช้ทุกวัน
คืออะไรอ่ะผ้าเน่า
ไม่ใช่มันไม่ใช่กอไก่ ต้องเป็นกาเน่าทั้งนั้นนะ
กล่องอะไรอ่ะกล่องกินข้าวหรือเปล่า
มันก็ดี
ไม่เอา อุ้ยพารากอนด้วย
อุ้ยของพารากอนเดี๋ยวเพิ่งเห็น
ทำไมแน่นหนา ให้นับตังล้วงต่อเลย ให้นับตังล้วงต่อ
อะไรอ่ะ
ต้องให้ใช้ไปโรงเรียนทุกวันกล่องดินสอก
ล่องดินสอทุกคน อ่ะพี่นับ พี่นับครับ
ให้กล่องขนาดนี้เลย กันด้านให้แต่กระดาษ
ท่านี้
อ่านดิอ่าน มีตัวอะไรมั่ง
ค่อยๆสะกดมีตัวอะไรบ้าง
พี่โป้ง
หนูนับตังได้แก้วของใคร
พี่โป้งเราต้องได้ของพี่โป้งอันไหนคือของพี่โป้งให้แม่เตยไปมอบที่พี่
นี่
ผู้แทนพี่โป้งค่ะ
อ่ะน้องแกะ
มาป้าเตยจับต่อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งให้นะป้าจะแกะให้น้ำตั้งหน่อย
จริงๆให้แค่นี้ก็พอแล้วนะพี่เป้
กล่อง
ไม่ต้องห่อแล้วนะ
พี่อะไรอ่ะ
กระติกเหรอกระติก อ่ะทุกคนแล้วต่อไปป้าเตยจะจับแทนพี่โป้งนะ
ป้าเตยจับให้พี่โป้งนะคะ ทุกคนจับได้ของเจย จริงเหรอ
จับได้ของแม่เตย
ไม่เก็บค่ะเฮ้ยได้พี่โป้งพี่โป้งได้ของแม่เตยอะไรคือของแม่เตยคะ
อันนี้ค่ะ
แกะให้พี่โป้งด้วยค่ะ แกะค่ะ
แกะเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
วางวางฉลากก่อนนะ
อันนี้คือของพี่โป้งนะพี่โป้งดูไว้นะว่าตัวเองแกะได้อะไร เฮ้ยแม่ตุนเอาแม่ตุนเอาของฉันพี่โป้งหลับยังคะจะโทรหาพี่โป้งไง อันนี้คือกำลังแกะของพี่โป้งอยู่
แทนทะแลนแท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 น
โอ้ย กระติกน้ำ Little Twins พี่โป้งได้ของแม่เตยนะคะต่อไปแม่เตยจับค่ะ แม่เตยต้องจับได้ของอิวแน่เลย
ต้องได้ของลูกสาวสุดที่รักแน่เลย
จริงเหรอ
เดิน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 ได้ของ
ของปลายฝนต้นหนาว
อีปุดกับอีเจ้ย
<laughs> อยู่นั่นค่ะ ป้าเตยได้ของปุดกับเจ้ยค่ะดูสิคะว่าปุดกับเจ้ยเอาอะไรมาจับค่ะ
เหมือนกันค่ะเป็นกระติกสีเขียว
เป็นกระติกสีเขียวเหมือนของนับตังเมื่อกี้ค่ะ
อ้าว
อ่าต่อไปปุดกับเจ้ยจับ
จับให้
เขาก็จะจะเออเขาจะจับแทน
เอาเอาอีจับให้หน่อย จับให้เจ้ยดิจับให้เจ้ย วันมอโอเคเอาเปิดเปิด
ของเจ้ยคืออะไรอ่ะ
เปิดนะคะ
ของพี่เจ้ยคืออะไร
เปิดชื่อนะคะ ปาล์ม
ปุดอ่าคุณปาล์มค่ะ อยู่ไหนอะ หมาปะเนี่ย
ไปเอาน้ำซุปพี่แม่มาหยิบให้ก่อน พี่มามา
คือของยังไม่เห็นค่ะอันนี้คือของพี่ปาล์มนะคะปุดกับเจ้ยจับได้ค่ะกล่องข้าวค่ะ ต่อไปพี่ปาล์มจับค่ะ
หมามันเดินมาตรงร่องนี้หรือว่า
นี่หวานนี่ของพี่ปาล์ม
จับได้ของอิ๋ว
หมามาตรงนี้
ป้าเต็ม
ป้าเต็มอ้าวพี่หญิงพี่แม่ป้า <laughs> อะไรคะโกปิโก้ค่ะกี่ห่อคะ สองห่อค่ะโกปิโก้เป็นกอไก่นะคะ
ป้าตอบกับแทนป้าเต็ม
ต่อไปค่ะเอาแก้วให้ป้าต๊อบค่ะ อันนี้ของป้าเต็มนะคะ
คุณซูมมาก็ได้นะซูมมาใกล้ๆอ่ะ
เลยออกตรงนู้น
เดินเอา
ไม่เออแบบหาใกล้
ฉันว่าน่าจะเป็นของมีตังค์
จิ้มแล้วกินได้ป่ะ จิ้มแล้วกินได้ป่ะอ่ะผม
ๆให้จับแทนป้าเต็มป้าตอบเหรอพี่ตาล
แม่งได้ ได้ไหม
ขอดูค่ะ
สีตาน ไปแล้วไปแล้วอยู่นอกแคน
พี่ตาลจับได้ของ
ไม่พี่ป้าเต็มจับได้ของพี่ตาล
พี่ป้าเต็มจับได้ของพี่ตาล ของพี่ตาลอยู่ไหนคะ ไม่พี่หญิงพี่หญิงอ่าต่อไปมีตังจับค่ะมีตังได้ของใครคะ
แล้วใครได้ของอ่ะเต็ม
พี่ปาล์ม
โหลดให้ประวัติ
พี่เว
มีมีตังได้ของพี่เวค่ะได้เงินหนึ่งร้อยบาทค่ะป้าเวฝากมาสนุกด้วยค่ะอ่าต่อไป
อ่ะพี่แซมจับให้พี่เว
อ่าของป้าเว ป้าเว ป้าเวจับได้ของใคร ป้าเวจับได้ของ
แซม
ป้าเวจับได้ของแซมได้ดิ
เราไม่ได้เปลี่ยน ต้องได้ตัวเองอะดิ
ป้าเว
อ๋อประเวอ่า
อ่าของป้าเวอันนี้คือของพ่อแซมคืออะไรบอกมาจะได้ไม่ต้องแกะ ให้ป้าเวแกะเอง
เอออ่ะพี่แซมจับอีกรอบนึง
อ่า
พอพอ นะนี่อันนี้พอ
งั้นเดี๋ยวพ่อแซมต้องแกะนะเพราะว่าต้องให้กล้องดู
อ่ะ
ก็พี่ต้านมันไปแล้วอะ
แสดงว่ามัน
ใส่มาอีก
เดี๋ยวพี่ตาลได้จับยัง
จับไปแล้วพี่ต้านได้ของน้อง
เอาหยิบมา
มี
หนาว
อะไรก็ได้หยิบ
มีมีใครจับได้ของพี่ตาลยัง
หยิบอะไรมาก็ได้
อ๋อแสดงว่า
อ่าอ่าพี่แตมจับใหม่
สาม
เอามาตีขยะอ่ะ
น่าจะทิ้งลงไปในแก้ว
ของใครอ่ะ
อิว
พี่แป้ง
พี่แป้งค่ะพี่แซมจับได้ของพี่แป้งค่ะมามอบค่ะ
เร็ว
เอ้ยได้ป้า ป้าไปให้อะไรอิวคะนี่อันนี้อันนี้ของอิวอันนี้ของอิวเดี๋ยวอิวก็ใช่ไงให้อิวแกะเดี๋ยวอิวไม่ได้อะไรไงโอ้หนักมาก
ไม่ใช่นะของป้า อ๋อ แกะที่ให้ป้าเตยแกะ
ฉันว่านะกระเกลือแน่เลยวะ
เอาพ่อแซมวาง
อยู่บ้านเรามากเลยอ่ะ
อ้าวแกะค่ะ
บอกเขาอยู่บ้านเรามากเลยอ่ะ
ใช่อ่ะขอบคุณค่ะ
พี่แซมใช้ที่ไหนเล่า
อิ๋วมันใช้อะดิ
อะไรมันไม่ได้เป็นกระดาษ เอ สี่ พี่แป้งหลอกมา
ขอเล่นเลยขอเล่น
มีของยายแต่อยู่นี่ป่ะ
ไม่มี
มี
มานี่เลยสองอันเนี่ย
ไม่แต่มีชื่อยายแต๋วป่ะคะมีชื่อยายแต๋วป่ะป้าเตย
สองสามเนี่ย
ไม่ใช่เหรอ สุดที่รัก
ใครวะ
ไปฝน
ไปแล้ว ไปแล้ว
นี่ไงสุดท้าย
ของ มีตัง
เย้ มีตังมีตัง
มีตังคะ
มีตังมาหยิบให้พี่ฝนแล้วไปหยิบให้พี่ฝนพี่แป้ง
แกะเลย
อ่ะมีตังมีตังมอบให้พี่ฝนค่ะ
มีตังให้พี่ฝนลูก
แกะเลยนะ
อุ้ยขอโทษค่ะ
มีตังถ่ายรูปกับแม่ก่อน
แกะเลยนะ
แกะเลย
แกะเลยนะ
แกะเลย พี่แป้งแกะพร้อมกันดิ
หนูเสร็จก่อนแน่
พี่ฝนไม่เอาเกลือนะ
ไม่ใช่เกลือมันเป็นของดี
เนื้อตูนเอาสีเขียวไหม เนื้อตูนเอาสีเขียวไหม
ของตังคืออะไรของตังคืออะไรของตัง
ไม่เอาเอาสีชมพู แกะเอกแล้วแกะพี่ฝนเหมาะกับพี่ฝนมากเลยอ่ะ
กล่อง เนี่ยของ
กล่องใส่ข้าว
เฮ้ย โปเกมอน
เอาแล้วใครแกะแกะได้ของน้องหนาวอ่ะ
พี่ต้านไงได้คนแรกไปเลย
ออกก็เป็นกลมๆกล่องเหมือนกันเอาพี่ฝนแกะสักทีดิ
แกะไม่ออก
แกะไม่ออกเลยเขาแกะทางด้านนี้
ก็ตัดไปเลยแล้วเดี๋ยวค่อยมากดใหม่ตอนแกะออก
อะไรพี่ฝน
นี่ตรงนี้ใช่ป่ะ
อ้าวสีเหมาะกับพี่ฝนเลยชอบวาดรูป
อะไร พูดชื่อ พี่ฝนพูดชื่อก่อนมันคือเรียกว่าอะไรคะ
มันคือสี
มีสีไม่มีกอไก่ค่ะ
กล่องกล่องสี
กล่องสี
เอ
กล่องสี
ทุกคนป้าเตยกำลังแกะของที่
เกาเหลาร้านไหนต้องถามก่อน
พี่แซมซื้อ มาจับฉลากที่พี่เวจับได้นะ อะไรคะ
เกาเหลาหมูน้ำตก
เกาเหลาร้านป้าแมวเหรอ
ไม่ใช่กับก๋วยเตี๋ยว
เกาเหลากับก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคน เป็นกอไก่เหมือนกันค่ะ
ตอนกินเกาเหลา